วันที่ 24-25 ธันวาคมนี้ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสขึ้นที่ฮ่องกง ดังนั้นจึงต้องส่งสัญญาณไปที่สส เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับก็มาเข้าสู่ประเด็นหลัก ที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ พิษรัก แรงหึง พิษรักใคร แรงหึงของใคร ที่เขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ก่อนอื่นครับ ผมขอนำข่าวที่มีคนฝากมาให้ผมประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ก็ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า ในวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร จะจัดงาน ฉลอง เฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสที่ฮ่องกง นี่ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับเขาฝากมาประกาศผมก็ประกาศให้ วันที่ 24-25 ธันวาคมนี้ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสขึ้นที่ฮ่องกง ดังนั้นจึงต้องส่งสัญญาณไปที่สส ที่สส ทั้งหลายจะต้องเตรียมการใครว่างก็เดินทางไป ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส กับ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร และคนที่ควรจะไปมากที่สุดนะครับ ก็คือสสที่อยากเป็นรัฐมนตรีน่ะ อยู่เฉยไม่ได้นะสสคนไหนอยากเป็นรัฐมนตรีนี่ตอนนี้ไปตีตั๋วไปเลย วันที่ 24-25 นี่มันติดช่วงปลายสัปดาห์พอดี 20 กว่าวันพุธ 21 วันพฤหัส 22 วันศุกร์ 23 วันเสาร์ 24 วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับ ไปได้ ดังนั้นสสที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีทั้งหลายครับ ท่านไปซื้อตั๋วเครื่องบิน ไปฮ่องกงได้แล้ว เพราะเป็นงานสำคัญ ที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะมาจัดเทศกาลคริสต์มาส ที่ฮ่องกง และคนที่ควรไปมากที่สุดนะครับก็คือรัฐมนตรี ที่ไม่อยากถูกปลด ออกจากตำแหน่ง หรือรัฐมนตรีที่มีเขาว่าจะถูกปลด <laughs> ก็ต้องรีบเดินทางไป โอกาสอย่างนี้ มีไม่มากนะครับสสที่ต้องการจะเป็นรัฐมนตรีที่ไม่อยากถูกปลดนะครับผมบอกโปรแกรมแล้วว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านจะมาจัดคริสต์มาส ที่ฮ่องกงรีบเดินทางกันไปเดี๋ยวจะหาว่า ผมไม่เตือนผมไม่บอกผมบอกแล้ว เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับจบจากการจัดงานฉลองคริสต์มาสของนายกยิ่งลักษณ์แล้วเราก็จะมาเข้าประเด็น พิษรักแรงหึง ต้องบอกอย่างนี้นะ ความแค้นในโลกนี้มีอยู่มากมาย แต่เขาบอกว่าแรงแค้นที่น่ากลัวที่สุด แรงแค้นที่น่ากลัวที่สุดก็คือแรงแค้นของสตรี ที่คิดว่าตัวเองถูกหักหลัง แค้นนะ ผู้หญิงหรือสตรีสุภาพสตรีที่คิดว่าตัวเองถูกหักหลังถูกบุรุษหักหลังเนี่ย เขาจะแค้นมากที่สุด เป็นแรงแค้นที่มีแรงบันดาลใจให้เกิดการลงมือแก้แค้น ดังนั้นก็ต้องบอกนะครับว่า ให้คนที่อยู่ในตำแหน่ง ระมัดระวังเรื่องนี้ เพราะจะทำให้ตนเองหลุด จากเก้าอี้ได้ วันนี้มันเกิดการส่งสัญญาณ ว่า คนที่อยู่ในตำแหน่ง วันนี้ไม่ทำตาม MOU ที่ได้ตกลงกันไว้ MOU อะไรครับ MOU หัวใจ ไม่ทำตามข้อตกลงที่ทำกันไว้ ก่อนเข้ารับตำแหน่งสำคัญ MOU หัวใจนี่ ทำไมไม่ปฏิบัติตามตอนนี้กำลังผิดข้อตกลงผิด MOU หัวใจซึ่งให้ไว้ ต่อกัน ก่อนที่จะได้นั่งในตำแหน่งสำคัญ ในประเทศนี้ ดังนั้นผู้หญิงเขารู้สึกว่าเขาถูกทรยศ เขาถูกหักหลัง เขารู้สึกเสียหน้า ยิ่งรัก ยิ่งหวง ยิ่งแค้น นี่เขาเรียกว่าพิษรักแรงหึงเลย ยิ่งความรักมากเท่าไหร่ยิ่งแค้นมากเท่านั้น ยิ่งเท่าทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ นี่มีคนไปกระซิบท่านหรือยังเนี่ย ท่านผู้มีอำนาจในประเทศนี้ว่าท่านกำลังทำให้เธอหรือผู้หญิงคนนี้รู้สึกเสียหน้า ที่ได้ตำแหน่งวันนี้มาเนี่ย ได้ตำแหน่งมาเพราะใคร ท่านกำลังทำให้คุณเธอ คุณผู้หญิงท่านเนี่ยรู้สึกเสียหน้านะครับ ท่านทำอย่างนี้เนี่ย ท่านผิด MOU แล้วเนี่ย เพราะใครก็รู้ว่าถ้าคุณเธอ เสียหน้ามาเมื่อไหร่แล้วคุณเธอจะอาละวาด ถ้าคุณเธออาละวาดแล้วก็พังเป็นแถบๆเนี่ย เวลาคุณเธอวีนแตกเนี่ยสถานการณ์ยิ่งจะเลวร้ายยิ่งจะแย่ลงอีก ดังนั้นจึงต้องเตือนนะครับ จึงต้องเตือนท่านผู้มีอำนาจที่นั่งอยู่ในเก้าอี้สำคัญตอนนี้ เธอไม่ปลื้ม เธอรู้สึกว่า มีใครบางคน มา สำคัญกว่าเธอ กำลังมีใครบางคนที่มามีบทบาทสำคัญกว่าเธอและเป็นเรื่องที่เธอขอร้องไว้แล้ว ว่าอย่าทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้รู้สึกไม่ดีรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า ดังนั้น ท่านผู้มีอำนาจครับ แก้ไขเสีย นี่ผมเตือนนะครับ ผมเตือนแล้วไม่เชื่อผมก็ได้ <laughs> ท่านไม่เชื่อผมก็ได้แต่ผมเตือนแล้วว่าท่านกำลังอยู่ในสภาพที่กำลังถูกแรงแค้นจากพิษรักแรงหึงกำลังจะจัดการท่านตอนนี้ เมื่อผมเตือนท่านแล้วท่านไม่เชื่อก็ แล้วแต่ละ <laughs> แล้วแต่ว่าท่านจะเชื่อไม่เชื่อบอกแล้ว เอาละครับ เรามาเอ็กซเรย์ดูสภาพ ภายในของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน รัฐบาลเศรษฐาทวีสินวันนี้อยู่ในสภาพรัฐบาลสามก้อนเส้า ถ้าใครไม่รู้ว่าสามก้อนเส้าคืออะไรก็ถามคุณปู่คุณย่านะครับหรือคุณตาคุณยายหรือคุณลุงคุณป้าได้ ว่าสมัยก่อนนี่เวลาเขาจะหุงข้าวหรือเขาจะทำกับข้าวเขาจะเอาก้อนหินสามก้อนมาวางเขาเรียกว่าก้อนเส้าแล้วก็ก่อไฟตรงกลางเอาหม้อมาตั้งเอากระทะมาตั้งนี่ก็เรียกว่าสามก้อนเส้า ถ้าสองก้อนนี่มันตั้งหม้อไม่ได้ตั้งกระทะไม่ได้ นึ่งข้าวไม่สุกหุงข้าวไม่เสร็จ มันต้องมีสามก้อนก้อนหินสามก้อนก็เรียกว่าสามก้อนเส้า ท่านทั้งหลายครับ รัฐบาลสามก้อนเส้าตอนนี้ก้อนเส้าที่หนึ่งเรียกว่าก้อนเส้าพ่อลูก ก็ไม่ต้องอธิบายมากนะครับก้อนเส้า คุณพ่อก็คือนักโทษชายทักษิณคุณลูกก็คือ คุณอุ๊งอิ๊ง นี่รัฐบาลสามก้อนเส้าก้อนเส้าที่หนึ่งก็คืออย่างนี้ ก้อนเส้าที่สองก็คือก้อนเส้าของคุณปู คุณปูก็จะปูไหนล่ะครับก็คุณปูยิ่งลักษณ์นี่ล่ะ ก้อนเส้าที่สามก็คือก้อนเส้าคุณนิด ก็ไม่ใช่นิดไหนครับก็นิดเศรษฐาทวีสินนี่แหละแต่ภายในเขาเรียกคุณปู บางคนก็เรียกนายกปู วงในบางคนเขาก็เรียกคุณนิด หรือว่านายกนิด ส่วน ก้อนเส้าแรกเขาเรียกว่า ก้อนเส้านายใหญ่ แต่ว่าผมก็มาแปลงหน่อยว่าเป็นก้อนเส้าพ่อลูก ก้อนเส้านายใหญ่ก้อนเส้าคุณปูก้อนเส้าคุณนิดนี่คือสามก้อนเส้าที่ค้ำบัลลังก์รัฐบาลเศรษฐาในวันนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือ ก้อนเส้า มันเริ่มขบเหลี่ยมกัน ในสามก้อนเส้าในการจัดตั้งรัฐบาลนี้ ก้อนเส้าที่มีอิทธิพลที่สุดในการกำหนดความเป็นไปของรัฐบาลก็คือก้อนเส้าของคุณปู เรียกว่าเป็นหินก้อนที่ใหญ่ที่สุด มีมวลมากที่สุด ก้อนเส้าที่รองลงมาก็คือก้อนเส้าของนายใหญ่ แต่ยังเล็กกว่า ของก้อนเส้าคุณปู ส่วนที่เล็กที่สุดนะครับ แหลมๆตั้งอยู่นะจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ ก็ก้อนเส้าของคุณนิด เพราะอยู่ในสภาพหัวเดียวกระเทียมลีบ หัวเดียวกระเทียมลีบนะครับ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาไม่มี คนที่จะช่วยค้ำบัลลังก์เลย รอบข้าง ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาล้วนแต่เป็นคนของคุณปูทั้งสิ้น ส่วนก้อนเส้าของนายใหญ่ ก็เป็นก้อนเส้าที่มีคนที่เข้าไปอยู่นั้นล้วนแต่เป็นคนที่ นายใหญ่ก็คือ กวนพ่อลูกนี่เกรงใจ เพราะเขาเป็นคนอุ้มชูให้พรรค เลือกตั้งแล้วมีสสถึง141คน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวพลังงาน นายใหญ่ก็ไม่กล้า จะไป ชี้แนะชี้นำหรือสั่งการสักเท่าไหร่ เพราะเจ้าสัวพลังงานก็ มีของของเขา มีอิทธิฤทธิ์มีกำลังของเขา เจ้าสัว ระบบรางนี่ก็ได้ตั้ง 2-3 กระทรวง นี่ก็ เป็นคนที่ นายใหญ่เกรงใจ หรือแม้แต่ก้อนเส้า สามมิตรที่มาอยู่ในก้อนเส้าของนายใหญ่ สามมิตร นายใหญ่ก็รู้สึกว่ามีบุญคุณ เพราะช่วยจัดการเรื่องระเบียบกฎหมายอะไร จนมันมีปัญหาในขณะนี้แหละ ดังนั้นในกลุ่ม ก้อนเส้าของนายใหญ่ เนื้อในเนี่ย แทบจะ ชี้นำอะไร ไม่ค่อยได้อย่าง ใจนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวพลังงาน เจ้าสัวระบบราง หรือแม้กระทั่งเจ้าพ่อบ้านใหญ่ทางการเมืองเนี่ย เขายังมีอิทธิฤทธิอิทธิพลอยู่ แตกต่างจากก้อนเส้าของคุณปูนะครับ ก้อนเส้าของคุณปูนี่สั่งการได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ที่ปรึกษาทั้งหมด ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา 80% เป็นคนของ คุณปู เป็นคนของนายกปู ทีมงาน ด้านการเมือง ที่ใกล้ชิดคุณเศรษฐา 90% เป็นคนของนายกปู ทีมกฎหมาย ของนายกเศรษฐา 100% เป็นคนของนายกปู รัฐมนตรีในโควต้าของคุณปูอีก จึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชน ว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินนั้น แท้จริงแล้วก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์สอง เพียงแต่เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร มาเป็นนายเศรษฐาทวีสินเท่านั้น ลากยาวต่อจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในปี 2554 ถึงปี 2557 ถูกคั่น กลาง โดยรัฐบาลเผด็จการพลเอกประยุทธ์และก็รัฐบาลเลือกตั้งของพลเอกประยุทธ์ ในปี 2566 รัฐบาลของนายกปูก็เข้ามายึดอำนาจประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่งแต่เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็น เศรษฐาทวีสิน ไส้ใน ขั้วอำนาจ เหมือนเดิม แม้แต่คนที่เป็นญาติพี่น้องกัน ยังต้องออกปากเลยว่า รัฐบาลนี้ปูเขาก็เหนื่อยเพราะเขาต้อง control เขาต้องดูแล ปูก็ไม่ใช่ปูไหนล่ะครับก็ปูยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็ต้องช่วยกันประคับประคองรัฐบาล เพื่อไทยชุดนี้นี่ ให้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ซึ่ง จะสำเร็จหรือไม่เนี่ย ไม่มีใครรู้ครับแต่เขาก็พยายามทำ ดังนั้นผมจึงบอกกับ ท่านพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทั้งหลายว่า ถ้าเรารู้ข้อเท็จจริงในทางการเมืองว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราจะได้ดูเกมได้ถูกต้อง วันนี้น้ำหนักในการควบคุมชี้นำรัฐบาลนั้นมันไปอยู่ที่ นายกปู เป็นส่วนใหญ่ นายกปูจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ก็คือเป็นหลังพิง เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่คอยที่จะปกป้อง คุ้มครอง ความอยู่รอด ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ถ้าเปรียบก็คือเหมือนแม่ไก่นี่แหละครับ กางปีกปกป้องลูกไก่ เวลาจะมีพยันอันตรายในมากระทบเนี่ยแม่ไก่ก็จะให้ลูกเนี่ยมาอยู่ภายใต้หน้าอกของตนเองและตัวเองก็กางปีกปกป้องลูก นี่คืออาการเดียวที่นายกปูกำลังทำ เพื่อปกป้อง เศรษฐาทวีสิน ปกป้องจากใครครับ ปกป้องจากนายใหญ่ ปกป้อง จากบรรดาเสือเฒ่าสิงเฒ่าทั้งหลายที่ต้องการจะแย่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไปจากคุณเศรษฐา ปกป้องคุณเศรษฐาจากอิทธิฤทธิอิทธิพลของบ้านใหญ่บุรีรัมย์ เขาไม่ได้กลัวนายเศรษฐาทวีสินนะครับ พรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุลครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยเขามองเศรษฐาทวีสินนี่เขา ลูกกระจอกทางการเมือง ลูกเจี๊ยบทางการเมือง แต่เบื้องหลังทะมึนของนายเศรษฐาทวีสินมันคือเงาทะมึน ของนายกปูที่กำลังอยู่เบื้องหลังเศรษฐาทวีสินเขาเกรงตรงนั้นเขากลัวตรงนั้น พรรคพลังประชารัฐมองเข้ามาเขาก็ไม่ได้เห็นหัวนายเศรษฐาทวีสิน เขามองเห็นเงาทะมึนของนายกปู และข้างๆนายกปูเขามองเห็นเงาทะมึนของ ทักษิณ รวมไทยสร้างชาติเหมือนกัน ชาติไทยพัฒนาเหมือนกันทุกพรรคร่วมรัฐบาลเขาเห็นเหมือนกันหมด และตอนนี้นายกปูก็รู้ว่าคนที่จะชิงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ไปจากคุณเศรษฐาทวีสินได้มันมีอยู่3คน คนที่หนึ่งก็คืออนุทินชาญวีรกูล คนที่สองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และคนที่สามก็คือหลานของนายกปูก็คืออุ๊งอิ๊งชินวัตร มีเพียง3คนนี้เท่านั้นที่จะแย่งเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปจากนายเศรษฐาทวีสินได้ ทำไมนายกปูท่านจะไม่เห็นเรื่องนี้ครับ ท่านก็เห็นเรื่องนี้และตอนนี้ท่านเหมือนกับแม่ไก่ที่กางปีกปกป้องลูกไก่ก็คือเศรษฐาทวีสินอยู่ การที่นายกปูกางปีกปกป้องนายเศรษฐาทวีสินอย่างออกนอกหน้า นอกจากจะทำให้อนุทิน เกรงใจภูมิใจไทยเกรงใจแล้ว พลเอกประวิตรท่านก็ ชักยังไงยังไงอยู่ และคนที่ต้องคิดมากที่สุด คนที่ต้องคิดมากที่สุดที่จะทำอะไรกับนายเศรษฐาทวีสินก็ไม่ใช่ใครแล้วครับ ก็คือคุณพ่อของคุณอุ๊งอิ๊งนะก็คือนักโทษเทวดานักโทษชายทักษิณหรืออดีตนายกทักษิณนี่ เพราะเกรงใจน้อง ไม่กล้าเอาเศรษฐาทวีสินออกเพราะเกรงใจน้องเพราะน้องที่ปกป้องเศรษฐาทวีสินอยู่ เพราะตัวเองก็รู้อยู่แล้ว ว่าที่น้องต้องหกระเหินเล่ร่อน เป็นเหมือนสัมภเวสีอยู่รอบโลกเข้าประเทศไทยไม่ได้นี่ หนึ่งใน คนที่ทำให้นายกปูต้องเล่ร่อนพเนจรอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็พี่ชายของตนเองนี่แหละ ตัวพี่ชายก็รู้อยู่ ว่าเขาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของความผิดพลาดทำให้น้องนี่ ต้องกลายเป็นสัมภเวสีล่องลอยอยู่รอบโลก นี่ไงครับ คือสิ่งที่มันอยู่ในใจของแต่ละคน ดังนั้น เป็นโชคดีของนายเศรษฐาทวีสินมากนะครับ คนที่ไม่มีอะไรเลยที่เป็นต้นทุนทางการเมืองไม่มีต้นทุนทางการเมืองใดๆเลยสามารถนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้นี่เป็นมา3 เดือนแล้วนี่ <laughs> โชคดีที่สุดแล้ว คนในพรรคสักคนก็ไม่มี รัฐมนตรีสักคนก็ไม่รู้จัก แต่คนที่จัดการคนที่ปกป้องคนที่อุ้มชูคนที่ดัน ก้นนายเศรษฐาทวีสินให้นั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสรหนึ่งได้เนี่ย ก็คือนายกปูนั่นแหละ มันจะต้องเอาความจริงมาพูดกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นโครงสร้างอำนาจ ของกลุ่มคนที่กำลังบริหารชาติบ้านเมืองอยู่ ซึ่งการสนับสนุนนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องผิดกฎหมายไหมก็ไม่ผิดนะครับ เพราะคนเขาสนับสนุนกันเขารักกันเขาชอบพอกันเขาก็สนับสนุนกันได้เหมือนเราสนับสนุนคุณ พิธานี่เราก็รักเราก็ชอบคุณพิธา ก็อยากให้พิธาเป็นนายกก็เหมือนกัน คนที่ชอบลุงป้อมรักลุงป้อมก็อยากให้ลุงป้อมเป็นนายก คนที่รัก อนุทินแฟนคลับอนุทินก็ชอบรักอนุทินก็อยากให้อนุทินเป็นนายกก็เช่นเดียวกันนะคนที่รักคนที่ชอบเศรษฐาเขาก็อยากให้เศรษฐาเป็นนายก เพียงแต่ว่าคนที่เขารักคนที่เขาชอบนายเศรษฐาน่ะมีพลังมีอำนาจ มีอิทธิฤทธิ์สามารถที่จะทำให้นายเศรษฐาทวีสิน ประสบความสำเร็จเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นี่คือสิ่งที่ ค้ำบัลลังก์ค้ำเก้าอี้นายเศรษฐาทวีสิน ไม่ใช่มือสสในสภา ไม่ใช่ คุณพ่อของอุ๊งอิ๊ง แต่เป็นน้องสาว คุณพ่อ ของอุ๊งอิ๊ง เป็นอาของอุ๊งอิ๊งนั่นแหละที่เป็นคนค้ำบัลลังก์เศรษฐาอยู่ ดังนั้นก็ต้องบอก กับบุคคลที่จะเป็นรัฐมนตรีนะครับ วันนี้สัญญาณปรับคณะรัฐมนตรี ได้ออกมาแล้ว ว่า อาจจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเร็วที่สุด ในเดือน กุมภาพันธ์หรือต้นเดือน มีนาคม